สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้มาพบพ้อ กับทางช่องอีสานบ้านนาพามวนนะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ จะมาบอก อาวิธีการจะซื้องัวเขามาเลี้ยงเนาะค่ะเนาะสำหรับ เกษตรกรมือใหม่ได้อจ้ะ ที่คิดจะเลี้ยงงัวนะจ๊ะเนาะ ว่าเฮาต้องซื้องัวจังใดเขาคอก เขามาเลี้ยงมันจังสิต่อยอดได้เนาะพี่น้อง นี่จ้า ซื้องัวเขามาเลี้ยงใหม่ๆนี่พี่น้อง ให้ซื้องัวอ่าที่ว่า มีท้อง มีท้องนี่ประมาณจักสี่ห้าเดือน กะว่าเฮามั่นใจว่างัวท้องแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะบ่จำเป็นต้องว่า อาจะเป็นสมหลอดเด้อจ้ะพี่น้อง สมโตก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องสมโตก็ได้สมหลอดก็ได้ ขอแต่ว่าให้มีท้องแท้เนาะจ้ะพี่น้อง งัวเฮาที่จะเลือกซื้อเขามานี่พี่น้องเฮาบ่ต้องเอางัวใหญ่ดอกจ้ะ เอางัวประมาณรุ่นกลางเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ เอารุ่นกลางเอาราคาประมาณจักอ่าสองหมื่นแปดหรือประมาณสามหมื่นขึ้นสามหมื่นห้าเนาะอย่างแพงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่ต้องเอางัวแบบว่าที่มันราคาแพงนะจ้ะ อ่าเฮาเริ่มต้นใหม่ สำหรับคนงบหน่อยทุนหน่อยอยากได้งัวมาเลี้ยง ก็ซื้อประมาณงัวประมาณราคา อ่าลักลักสองหมื่นกว่าสองหมื่น เจ็ดสองหมื่นแปด หรือว่าประมาณจักสามหมื่นขึ้นเนาะจ้ะเนาะอย่างแพงกับบ่เกินสามหมื่นห้า แต่ว่าต้องเอางัวที่ว่ามีท้อง หรือว่างัวที่ว่า อ่าพร้อมผสมแล้ว หรือว่าเอางัวที่มีลูกติด ถ้าลูกติดก็ต้องลูกติดแท้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอาลูกที่ว่าเป็นลูกแท้ๆของของงัวอีหลีจ้ะ บางที่เอาเอาแบบชนิดที่ว่ากำลังดูดนมเลยก็ดีคือกันพี่น้อง เราก็ต้องสิได้มั่นใจว่างัว เป็นแม่กับลูกกันจริงๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ งัว เฮาซื้องัวนี่จ้ะพี่น้องให้เฮาก็ สังเกตเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ว่างัวมันมีตำหนิแบบใดบ่ การที่งัวที่เอางัวขาทกขาถอนแน่ ลักษณะอ่านมมีหาติงหกติง หรือว่าสะดอกสะดือตุน ก็เฮาก็ต้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซื้อมากก็ให้มัน อ่าสมประกอบแน่ เพราะว่าที่เฮาสิมาเลี้ยงต่อยอดเนาะไว้เฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์สืบต่อไป สำหรับคนทุนหน่อยหรือว่าคนงบหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง อ่าอยากได้งัวเขามาเลี้ยงเพื่อว่า เลี้ยงไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนี่ เฮาบ่จำเป็นต้องเอางัวแพงเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอางัวที่ว่า งัวกลาง บามันกลางเฮาน่ะก็บ่ถึงกับว่าเอาไทยกี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาซ้ำนี่ พอดีงามพี่น้องคือแม่นี่ก็เพิ่นก็ท้องหกเดือนแล้ว อันนี้ทางช่องนี่ซื้อมา ซื้อมาช่วง เดือนมีนา ปีหกสี่เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ขอโทษหลายๆจ้ะเดือนมีนาปีหกห้าจ้ะพี่น้องเดือนมีนาซื้อมา สองโตเนาะจ้ะซื้อมาคู่หนึ่งก็คือแม่ขาวแม่ขาวนี่เด้อจ้ะ แล้วก็เอ่อแม่แดงแม่แดงอันตัวนี้เนาะจ้ะ ซื้อมาคู่กัน ซื้อมาที่ซื้อมาเลี้ยงอยู่เดือนหนึ่งจ้ะพี่น้องเพิ่นก็มาขึ้นเนาะจ้ะ มาขึ้นก็เลยสมโตจ้ะพี่น้อง สมพอพันบามันแดงใหญ่ได้อจ้ะสมตัว ซื้อมาอ่าวันที่สามมีนาพี่น้อง เพิ่นมาขึ้นวันที่สิบสี่มีนาก็คือสมเลยจ้ะ ตัวแดงนี่สมก่อน ตัวขาวสมที่หลังเนาะจ้ะเพิ่นขึ้นในในไอเดือนถัดไป ตัวนี้เดือนมีนาตัวนั้นเดือนเมษาเลยจ้ะ มาสมเอา ตอนนี้กระท้องหกเดือนแล้วจ้ะแม่นี่ ก็เช็คไล่เบิ่งแล้วเพิ่นก็สิคลอดนี่ละจ้ะ ปีใหม่นี่ละเนาะพี่น้อง นี่ละจ้ะซื้อเขามา ก็คือเฮากะมาต่อยอดได้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่นคลอดออกมาก็จะได้เป็นงัวสี่โตเนาะจากงัวสองโต ก็จะได้เป็นสี่โตเนาะพี่น้อง สำหรับงัวใหญ่พี่น้องก็ อย่าไปเล่นเด้อจ้ะงัวใหญ่ ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่าทางช่องนี่บ่อยากเอ่อเสนอให้เล่นงัวใหญ่เด้อจ้ะ เพราะว่าทางช่องนี่ก็ซื้อมาเลี้ยงคือกันงัวใหญ่ งัวใหญ่น่ะขายยากเวลาเขาจะขายก็ขายยาก เพราะว่าเกษตรกรนะเขาเจ้าก็เงินบ่ถึงหรอกจ้ะ เงินบ่ถึงที่จะซื้องัวราคาเป็นแสนเนาะจ้ะเนาะ คือแม่นี่น่ะซื้อมาแปดหมื่นห้า แต่เขาจะขายแปดหมื่นห้าก็บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง เขาต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆจ้ะ เพราะว่าให้เขาเจ้าซื้อแปดหมื่นห้าเขาเจ้าก็บ่กล้าซื้อดอก เจ้าว่า อันงัวใหญ่ งัวใหญ่แล้วมันก็เป็นงัวที่ว่า อ่าเลี้ยงยากจักหน่อยเด้อพี่น้องเลี้ยงยากจักหน่อยจ้ะ ต้องหาให้เพิ่นกินอย่างอิ่มเด้เพิ่นจังสิอ้วน เพิ่นกินบ่อิ่มเพิ่นก็สิจ่อยพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง งัวใหญ่เฮาก็อย่าเล่นเด้อ ให้เล่นงัวรุ่นกลางเด้อจ้ะเด้อ เพื่อต่อยอดจ้ะ จ้าพี่น้อง ก็มีอีกตัวหนึ่งแล้วจ้ะ อาที่เพิ่นท้องอยู่คือกัน ตัวนั่นก็ ท้องได้ห้าเดือนแล้วจ้ะ ว่าแม่นั่น มีมีสองตัวนี่เพิ่นก็ท้องเนาะจ้ะเนาะ แนะนำให้พี่น้องว่าซื้องัวแบบใดเขามาเลี้ยง จังสิต่อยอด อ่าชนิดที่ว่าเป็นงัวกี่ งัวกี่ก็บ่แนะนำเด้อจ้ะพี่น้องงัวกี่รุ่นนี้ งัวกี่รุ่นนี้ก็บ่แพงจ้ะพี่น้อง ตัวละสองหมื่นบ่แพงจ้ะ ก็บ่อยากให้แนะนำเนาะ ก็อยากให้แนะนำงัวรุ่นกลางเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จ้ะ ก็คือแม่นอนอยู่นี่เพิ่นก็ท้องคือกัน จ้ะก็เล่นงัวก็เล่นงัวลักษณะแบบ ราคาซ้ำนี่โตซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ท้องคือกันจ้ะพี่น้อง งัวแม่นี่ก็ท้องห้าเดือนคือกันจ้ะ ก็เล่นงัวแบบรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ เราบ่ต้องเล่นงัวแพงแล้วก็บ่ต้องเล่นงัวน้อย เอาพอดีพองาม เลี้ยงไปเรื่อยๆพี่น้อง ทางช่องเคเคยซื้องัวมาเลี้ยงปีนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง ซื้อมาเลี้ยงสองแม่แล้วจ้ะ สองแม่แม่หนึ่งเพิ่นท้องเจ็ดเดือนแล้วเนาะ อีกแม่หนึ่งบ่ทันท้อง รวมแล้วก็ซื้อก็สี่หมื่นสี่หมื่นกว่าจ้ะพี่น้อง มาเลี้ยงอยู่ปีกว่าๆจ้ะก็ยกขายทั้งชุดเลย อ่าปีกว่าๆก็ได้งัวลูก ลูกลูกสามเนาะสองโตเนาะตัวหนึ่งได้สองลูกตัวหนึ่งได้ลูกหนึ่ง ก็ขายไปในราคาแสนสาม ก็ถือว่าต่อยอดได้ดีจ้ะพี่น้อง ลงทุนไปสี่หมื่นกว่าแต่ว่าเวลาเขาขายขายเบิดนั่นก็ได้แสนกว่าบาทจ้ะพี่น้อง ถือว่าได้อยู่เด้อจ้ะพี่น้องเลี้ยงงัวจ้ะ ทางช่องก็จังได้เลี้ยงมาเรื่อยๆก็ ตื่มมาเรื่อยๆเนาะ อ่าช่วงนั้นเลี้ยงอยู่สองแม่ แต่ว่าปีนี้รวมแล้วกับ แปดเก้าแม่จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ แนะนำพี่น้องซ้ำนี้เด้อจ้ะเด้อใครจะซื้องัวมาเลี้ยงก็ลงมือเด้อจ้ะเด้อ หลังจากเกี่ยวข้าวนาปลาแล้วบ่อึดหมองเลี้ยงพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้าพี่น้อง